อันนี้ใส่ได้เหมือนกัน
อันนี้ก็ใส่ได้ใช่ไหมพายใส่ข้างหลังแล้วก็เอาไปถ่ายรูปตอนตามที่ยายไปเหนือนะคะ เอ่อที่ไปเชียงใหม่นะคะเขาจะมีให้พายแบบนี้นี่นะคะ นี่อันนี้ก็พายได้เขาบอก นี่นะคะ นี่เขาจะมีให้พายนะคะ เอาใส่ข้างหลังได้เลยนะคะ
เท่าไหร่คะ แปดสิบบาท
สวยไหม เอฟ ซี แต่ยายไม่ได้พายนะคะ อันนี้ถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะ ยายไม่พายนะคะ ถ้าเราพายก็ถ่ายรูปออกมาจะสวยมากนะคะ พาคุณมากับคุณยาย พาคุณยายมาทานอาหารนะคะ ก็คุณยายขึ้นไปข้างบนแล้ว ตอนนี้ยายก็จะพาดูสวนนิดนึงนะคะ พาดูสวนดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ สวยมากแล้วก็จะมีบันไดขึ้นข้างบนนะคะ ขึ้นบนข้างบน ก็มีสวนอินทผลัมด้วย ตั้งแต่ทำมาอินทผลัมออกสักครั้งหรือยังคะ เคยออกลูกหรือยังอินทผลัม โอ้เคยออกแล้วนะคะ ตอนนั้นยายมาเขากำลัง อ่า มันยังเล็กๆอยู่เนาะ ตอนนี้สวยมากนะคะ ดอกไม้สวยทุก ทุกที่เลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ยายจะไลฟ์ไม่นานนะ <laughs> คุณคุณยายรอทานข้าวอยู่ ยายจะไลฟ์แค่สิบห้านาที ใครเข้ามาดูทันก็ให้ไปดูย้อนหลังนะคะ เพราะว่า เพราะว่ายายจะไลฟ์ไม่นานคุณยายรอทานข้าว อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ มีหาบด้วยนะคะ เอฟ ซี มีหาบด้วยนี่ มีหาบ มีหาบดอกไม้ด้วยนะคะ นี่ยายจะไปนั่งให้ดูนะคะ เอฟ ซี มีหาบตรงนี้ด้วย สวยไหมคะ อ่าหาบหาบเดินก็ได้นะ เอฟ ซี หาบอย่างนี้นะคะ อันนี้ดอกไม้เหมือนกันเลยนะคะ ดอกไม้เหมือนกันเลยนะคะ สวยงามมาก นี่นะคะ ดอกซันเวีย ซันเวียนะคะ อ่า ถ้าออกภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรยายก็ไม่รู้นะคะ อุ้ยยายลืมมาหมวกมา เขามีร่มให้ด้วยนะ แต่ยายลืมนะคะ เขามีร่มให้ด้วย แต่ยายลืมมาร่มมานะคะ โอ้ เดี๋ยวยายไปเอาร่มดีกว่าร้อนแดดนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ใครอยากมาเที่ยวเชิญได้นะคะ เขามีร่มบริการด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ใครอยากมาเที่ยวยินดีต้อนรับ ร้าน คาเฟ่นะคะ คาเฟ่ สามหกหนึ่งนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่นะคะ สวยๆ งามๆ ไหลไม่นานนะคะ เอฟ ซี แล้วก็จะมีบันไดขึ้นไปข้างบนด้วยนะคะ สวยไหมคะ คาเฟ่สามหกหนึ่งจังหวัดสุรินทร์นะคะ แต่คาเฟ่อยู่นู่นนะคะ นี่คาเฟ่อยู่นี่นะคะ อ่าร้านอาหารก็อยู่ข้างบนนี้นะคะ ตอนนี้เขาเปิดเพลง อ่ามีแต่เพลงฝรั่งเนาะยายก็เลยยังไม่ขึ้น เพราะว่าคุณยายขึ้นไปแล้วไปทานอาหารแล้ว เดี๋ยวยายตามไป ตอนนี้แดดร้อนมาก เนี่ยใครอยากถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้นะคะ เอฟ ซี นะคะ อินทผลัมเคยออกลูกแล้วเขาบอก นี่นะคะ ใครจะมานั่งตรงนี้ก็ได้นะคะสามสามหกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเพลงมันจะเข้าแล้ว เอฟ ซี ยายพูดดังขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ายายพูดกลบเสียงเพลงนะคะ ยายก็จะพูดกลบเสียงเพลงนิดนึงนะคะ ถ้าตอนเย็นจะสวยมากเขาบอก ตอนนั้นยายมา ตรงนี้ยังไม่มีนะคะ เขาเพิ่งจัดสวนใหม่นะคะ เขาจัดสวนใหม่ มีดอกกุหลาบด้วย ก็มีดอก อ่าหงอนไก่เหรอ อู้มีต้นคริสต์มาสด้วยนะคะ อู้สวยๆ อันนี้สีม่วงนะคะ สีม่วงโซนสีม่วงกับดอกกุหลาบ อันนี้คือโซนสีม่วงนะคะ เอฟ ซี นะคะ ไลฟ์สั้นๆ แล้วก็ฝากไปดูย้อนหลังด้วยนะคะ ยายไลฟ์ไม่ยาวเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลฟ์